อ๋อมาจากร้อยเอ็ด
บ่ว่ากันเนาะ
ย่างได้ย่างได้
ช่องไหนเฮ้า
MU9 ครับ ใส่แมสจังหน่อย
เดี๋ยวจะไปเปิดเรื่องที่บ้าน
ใส่แมสใส่แมส <laughs>
<laughs> ครับ ผมมาเล่นมาเที่ยวน้ำเด้อครับเด้อ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ
ตามสบายครับ ตามสบายเลยครับ
ครับผมพอดีวันหยุดมัน
ไกลมากบ่
ตั้งใจมาเลยแหละพอดีผม มาเที่ยวผมว่างก็ผมจะไปทำบุญสารพัดทุกที่เนาะ
อืม โอเคพี่ตามสบายเลยครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปเปิดเบอร์
ขอไปเบิ่งเด้อ MU9 Channel
อ่าฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
มาเที่ยวมาเที่ยว
เอาช่องไหน
ช่องสมอน Channel ค่ะ สมอน Channel
มาเที่ยวผมนั่นเนาะ มาทำบุญ
นี่ครับเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
วัดเข้าพรรษา
มี FC มาจากร้อยเอ็ดนะครับ
อยากมาเห็นทุกอย่างทุกแนวเนาะ
FC มาจากร้อยเอ็ด
นั่งเบิ่งกันอยู่ที่บ้าน มื้อนี้ได้มีโอกาสบ้างมาเที่ยวมาเล่นเนาะ โอเคเนาะครับเนาะ
โอเคพี่ตามสบายเลยครับ
อันนี้ก็เดินทำอะไรคะนี่
ดูบรรยากาศ
<laughs>
หลังฝนตกครับ
หลังฝนตกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ ขออนุญาตเดินเล่นเดินเที่ยวอะไรได้เนาะ
ได้ครับ
สบายเลยค่ะ
ครับผมนะผมขอเป็นสร้างหนึ่งนะครับ
ไปกราบปูกราบยังก็ได้ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนเขามีไห่บ่ครับ
ฝนตกแล้วเขาก็มองไม่แม่
อันไหนครับ
ดอกไม้ธูปเทียนเขามีไห่บ่
มัน
ไม่มีค่ะไม่
หมด บ่
เตรียมมาอยู่
หนูเตรียมมาก็เตรียมไหว้ได้เลยค่ะ
ไม่มีใครมาว่าเราเนาะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใครมาว่าเราเนาะเราจะ
ไม่มีค่ะ
กราบจะไหว้ที่จุดหมายที่เราต้องการชอบใจของเราเนาะ
ได้ครับได้
ครับ อืม
เอามาไหว้ได้เลยค่ะ
<laughs> เอาแบบง่ายๆเลยเนาะ เราก็ชอบเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมไปเอาของก่อน
ครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพล
นี่เขาก็เดินหาเดินอะไร
น่าจะไปเอาธูปเทียนเนาะ
แต่ที่เตรียมมาเองพ่อมาเอง ตอนนี้ฝนกำลังหยุด นี่กำลังขึ้นจากภูเขาแต่ไม่ได้นี่ ควันกำลังขึ้นภูเขานะคะนี่
นี่ครับฟ้าหลังฝนนะครับเนี่ย
ควันขึ้นภูเขา อันนี้ได้เยอะหรือยังใจเอ็ม
ยังครับ ฝนตก
ฝนตกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฝนตก
ครับนี่ครับ FC มาจากร้อยเอ็ดนะครับ จะมากราบไหว้ปู่ปาริจิต รถฟอร์ดนะครับฟอร์ด
ถือดอก
ฮะเอาเลยครับ
เนี่ยอยู่ตรงนั้นมีไม้เดียว กินคนเดียว
นี่ครับจอดหน้าบ้านลุงนะครับ ใส่ชุดขาวนะผู้หญิงสองคนน่าจะเป็น FC เนาะ เห็นหน้าบ้านเห็นหน้าบ้านครับขอเห็นหน้าบ้านนะครับ FC ครับจอดหน้าบ้านลุงสักพักนะครับ มนโอมออกมาแล้วนะครับ อันไหนมน
ไปไหนลูก
วันนี้มีลำไหมครับ วันนี้มีลำไหม มน ลำไหมวันนี้ รอดูก่อนนะ ลืมตามมาชี้บอยชี้บายอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ แอดชิดนะครับแอดชิดขึ้นหอดู นี่ครับบรรยากาศล่าสุด โอ้หมอกนะครับนะขาวๆเป็นหมอกนะครับ เมฆหมอก เป็นความเชื่อความศรัทธานะครับของ FC นะครับ มากราบไหว้ปู่ปาริจิตนะครับ มาจากร้อยเอ็ดนะครับ นิกกี้นะครับเข้าไปประจำการแล้วนะครับนิกกี้ เข้าไปในเขตห่วงห้ามนะครับตอนนี้นิกกี้ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่ลานปู่ปาริจิตฝนตอนนี้ก็หยุดตกเรียบร้อยแล้วนะครับน้องน้ำมนต์เดินไปไกลเลยนะครับ ดำนะครับ นางตั้มมาแล้วนะครับ เตรียมลุยงานนะครับ ทีมช่างตั้ม โอเคนะครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดที่ หน้าบ้านลุงพลนะครับ เมื่อกี้ก็มีรถฟอร์ด สีดำนะครับ มาจอดที่หน้าบ้านก็น่าจะเป็น FC นะครับ เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว2คน แล้ว ก็ FC จากร้อยเอ็ดนะครับ เสื้อสีแดง มากราบไหว้ปู่ปาริจิตนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปหาเพื่อนมานะ ไปหาเพื่อน